อยู่หน้าโรงแรมค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ
วันเดือนปี
วันเกิดแมวค่ะ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสิบสอง สองห้าห้าห้า ค่ะ เราอยู่ที่เมืองนาเดน เวส
นี่เป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะครับ
ยังไม่ได้กด กด กดยัง กดแล้วโอเค
กดแล้ว
<laughs> โอเค โทษโทษ
นู่นครับกำลังเปิด
ประตูนี้กำลังจะเปิดเรือ
ประตูน้ำทางด้านซ้ายและด้านขวา
บนเรือด้วยด้านขวา
แล้วก็ เรือออกมา มาได้จังหวะพอดีนะครับ
อุ้ยระวังนะคะ ระวังเหยียบนะคะ
ไม่ครับ อ้าว ถ่ายมาแล้ว เรือแฟร์เวลออกมาแล้วครับ
ผู้หญิงขับนะคะ ขอโทษ
ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวน้ำท่วม
เดี๋ยวมีเอาจักรยานไปด้วย
อืม เรือโบรมนะครับ โบรม
เรือนี้ตั้งแต่หนึ่งหนึ่งแปดเก้าแปดนะคะ ลำข้างหน้าเราเนี่ยค่ะ
นักท่องเที่ยว
มีกันเชียงด้านข้างด้วย
อันนี้ลำนี้ที่ Forrest Gump ได้ออกไปจับกุ้ง
ใส่จะไม่ได้จะเข้ายังไงอ่ะ
ต้องติดตามดู
เข้ายังไงเนี่ย
ต้องเปิดประตูน้ำอีกแล้วไม่เปิดเอ้ยยกสะพานขึ้น
สังเกตที่ที่กังหันคนขับจะมีตุ๊กตาอยู่มากมายนะคะ ตุ๊กตาหมีเกาะอยู่ตึมเลยค่ะ
ดีค่ะ
มาถ่ายให้ด้วยค่ะ เดินค่ะ
อุ้ยโอ้โหภาพปุ๊บปั๊บเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ก็ออกกัน
นั่นค่ะเข้าไปแล้วนะคะ ลำ เดี๋ยวจะต้องเปิดสะพานอีกรอบแล้วค่ะ หรือไม่ก็รอตรงนั้นอยู่อีกสองชั่วโมง โอเค มีหมาอยู่บนเรือนะคะ เห็นไหมคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ไป เราเดินไปข้างหน้ากันแล้วค่ะ
เลยจ้ะวันที่ยี่สิบ
วันเกิดแมวค่ะวันนี้
เปิดยัง
กดยังจ๊ะ โทษนะคะ เออ กดอีกทีเพื่อ